ไปกันต่อครับอีกหนึ่งเรื่องราวอิ่มเอมใจครับทุกคนครับของมูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลนะครับเราทำความดีกันอีกแล้วนะครับซึ่งทางมูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลครับได้ส่งมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับผู้ป่วยและญาติครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่คุณหมอพยาบาลทุกคนนะครับที่อยู่ณโถงกิจกรรมชั้นหนึ่งอาคารมรวสุวพันธ์สนิทวงศ์ครับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติด้วยบทเพลงไพเราะครับจากศิลปินเพลงเอกที่ท่านเห็นเลยนะครับเจ็ดท่านครับไม่ว่าจะเป็นหลุยส์กีตาร์โบ๊ททวีแบงค์นุเตวิชโบ๊ทปรัชญานะครับซึ่งเรามีเสียงสัมภาษณ์น้องๆศิลปินเพลงเอกด้วยว่าความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างเชิญครับ
โหยวันนี้ต้องขอขอบคุณมูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลมากๆนะครับครับมาร้องเพลงให้กับทุกท่านที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้ฟังกัน
ครับ
อยากจะมาร้องแบบนี้สักทุกอาทิตย์เลยครับผม
ความสุขของพวกเราศิลปินเนี่ยมันคือรอยยิ้มของทุกคนอยู่แล้ว ยิ่งมาที่เนี่ยเราได้เห็นรอยยิ้มจากหลายๆท่านที่อาจจะแบบเจ็บไข้ได้ป่วยมาที่โรงพยาบาล เขายิ้มให้เราเขามายืนฟังให้พวกเราเนี่ยมันยิ่งฉ่ำใจกว่าเดิมครับ
อยากจะให้มีทุกอาทิตย์เลยนะครับผมจิตอาสาแบบนี้ครับเพราะว่าเราจะได้ช่วยฟื้นฟูจิตใจให้กับทุกๆคนได้ฟังเพลงเพราะๆกับพวกเรานะครับ
ในนามของศิลปินค่ายเพลงเอกนะครับแล้วก็มูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลนะครับพวกเราทุกคนรู้สึกดีใจมากที่ได้มาเป็นจิตอาสาถ่ายทอดความสุขนะครับแล้วก็ช่วงเวลาดีๆกับทุกท่านนะครับอยู่เป็นกำลังใจให้ให้กันนะครับแล้วก็มีความสุขร่วมกันครับผม
ค่ะถูกใจผู้สูงอายุเพลงเพราะมากมาฟังเพลงนี้ก็ได้ผ่อนคลายค่ะ
ดูศิลปินเพลงเอกอยู่แล้วไหมครับ
เคยดูค่ะในทีวี
วันนี้ได้ไปชมเสียงสดๆวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มีความสุขมากเลยถูกใจผู้สูงอายุ
มาโรงพยาบาลวันนี้มีความสุขกับทุกครั้ง มีเพลงฟังแล้วบังเอิญก็เป็นแฟนคลับของเพลงเอกด้วยนะคะติดตามทั้งซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองก็เลยชอบมากเลยค่ะคือเราเป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้วนะคะเราก็เลยเพลินการรอหมอรอยาเนี่ยก็จะไม่เบื่อปกติถ้าไม่มีตรงนี้เราก็เปิดเพลงฟังอยู่แล้วไงยิ่งมีของจริงยิ่งดีเลยอ่ะอยากไปหลายๆที่เลยนะบ่อยๆด้วย
คุณแม่แม่บอกว่าโอ้โห น่าจะร้องแบบนี้สักสามเดือนติด
มีความสุขเนาะ
เพราะว่าผ่อนคลายด้วยบางท่านไปเฝ้าญาติพี่น้องไงบางคนอยู่ในภวังค์ที่แบบว่าคิดหนักคิดมากอยู่เรื่องอาการป่วยของญาติพี่น้องแต่พอมาผ่อนคลายแบบนี้หลายคนอยู่หน้าเวทีมีแต่รอยยิ้มบางคนร้องตามบางคนอดใจไม่ไหวลุกขึ้นรำไปด้วยเต้นไปด้วยน่ารักมากๆเลย แล้วก็ฝากมาบอกมูลนิธิ Workpoint ว่าจัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆนะ
ใช่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวน้องๆเพลงเอกไปเจอกันอีกแน่นอนนะครับ